แล้วก็ใส่ในวันนี้ผมกับเกมผมไม้ค้านะครับกำลังตกปลาอยู่เนี่ย เดี๋ยวก็จะมาเล่นเซิร์ฟกันต่อ แต่ตกปลาก่อน มาแล้วมาแล้ว ฮึ โอ้ หลุด แต่ก่อนผมก็ตกปลาได้นะ ได้2 ตัว ไป รอก่อน เดี๋ยวเครื่องดับก็เลยแตะไว้แบบนี้ก่อน
Can I go now? Never!
เราไป ผมเคยเห็นปลากระโดดมีมาฟังบ่อผมด้วย
สายฟ้าพารู้
บ่อเนี่ยผมน่าจะเลี้ยงปลาและมีปลาด้วย
ตกใจหมดเลย <laughs> ขอโทษค่ะ จากลิงมีเรื่องถามนิดนึง
จะส่งการบ้านนะสิ
รู้ทันอีกแล้ว คืออยากรู้ว่าทำไมแต่ละประเทศถึงใช้พลังงานผลิตไฟฟ้าไม่เหมือนกันล่ะคะ
ก็เพราะแต่ละประเทศมีเชื้อเพลิงที่อยู่ในประเทศของตัวเองไม่เหมือนกันยังไงล่ะครับ อย่างตะวันออกกลางก็จะใช้น้ำมันและก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิง แถบยุโรปส่วนมากจะใช้พลังงานนิวเคลียร์ผลิตไฟฟ้า
ต้องอยู่นิ่งๆนะครับรอให้ปลามันมา
แต่หลักๆแล้วก็คือเชื้อเพลิงชนิดไหนมีปริมาณมากและราคาถูก หลายๆประเทศก็จะเลือกใช้ผลิตไฟฟ้าเป็นพลังงานหลักเข้ามาช่วยเสริมความมั่นคง เพราะเป็นการกระจายความเสี่ยงจากการใช้เชื้อเพลิงชนิดใดชนิดหนึ่งมากเกินไป
ช้าเหมือนกันนะเนี่ย
ที่สำคัญต้องใช้เทคโนโลยีที่ดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะสัตว์เลี้ยง
มันอาจจะอันนั้นอ่ะ อาจจะช้าหน่อยนะครับ
รับทราบค่ะ สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
มาละ เฮ้ยได้ฟิตมาแล้วนะครับฟิตปลานะครับ แล้วก็ตกปลาได้แล้วนะครับ
ท้องเสียปวดท้องแน่นท้องมองหา
ที่จริงผมตกได้แล้วเนี่ยอยู่ในกล่องเนี่ย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินโฉมใหม่
เฮ้ยแต่เผาเสร็จยัง
ฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เอากลับคืนได้ไหมวะ
เช้านี้มาเริ่มต้นกันที่สถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นที่สุไหงโกลกนะครับ
ไอฟิตเนี่ย เอากลับไม่ได้นะครับ
เมื่อคนร้ายได้วางระเบิดเพิ่มขึ้นอีก 4 ลูก เป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้
แม่ครับ
อาคารก็ได้รับความเสียหายกีว่า
ก็ต้องม
10 คูหานะครับ
ฝีมือเก่งๆนะครับ
ประมาณเที่ยงคืนเศษก็ได้เกิดระเบิดขึ้นอีก 4 ลูกซ้อนนะครับ
โดยการตกปลาไปเล่นเซิร์ฟกัน
ภายในร้านขายอะไหล่ยนต์ร้านขายของชำและก็ร้านขายวัสดุก่อสร้าง
What the fuck
ถนนประชาวิวัฒน์และก็ซอยดาริ่งในตัวเมืองสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแรงระเบิดเนี่ยก็สร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างนะครับและก็ยังทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นอย่างหนัก
เสียเวลากับการตกปลาเลย เดี๋ยวเกิน 15 นาทีเอาลงไม่ได้
เจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงไปฉีดน้ำพร้อมทั้งนำรถกระเช้าไปช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่บนอาคารซึ่งก็มีคนสำลักควันไฟบาดเจ็บ1คน
เซิร์ฟก็เยอะ
ส่วนอาคารก็เสียหายกว่า
โอเค
10 คูหาครับ เบื้องต้นก็เชื่อว่าคนร้ายเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่วางระเบิด 3 จุดเมื่อช่วงหัวค่ำวานนี้
เฮ้ยเขาผิดเซิร์ฟอ่ะ
ซึ่งลักษณะการก่อเหตุของคนร้าย
อันนี้เซิร์ฟไทย
ก็เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นที่จังหวัดยะลาเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
อันนี้เซิร์ฟไทยแลนด์แลนด์อัพสบายฝรั่งจะใจทุย
โดยจะแฝงตัวปะปนไปกับชาวบ้านแล้วก็นำระเบิดชนิดแสวงเครื่องแบบตั้งเวลาไปวางไว้ในร้านค้า และก็ตามสถานที่ต่างๆ
อ่ะ
เพื่อให้เกิดระเบิดขึ้นต่อเนื่อง ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังตรวจสอบนะครับว่ามีระเบิดหลงเหลืออยู่อีกหรือไม่
โอเค เฮ้ยนี่ไง
และหากใครพบวัตถุต้องสงสัย
ARM ไทยเปล่า
ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบทันทีครับ
ARM ไทยเปล่า
คุณผู้ชมครับไปต่อกันที่ต่างประเทศนะครับซึ่งทางการของเม็กซิโกก็ได้เฝ้าจับตาดูภูเขาไฟโคลิมาอย่างใกล้ชิดนะครับหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาภูเขาไฟลูกนี้ได้ปะทุตัวขึ้นอย่างหนักครับ
ลองพิมพ์กัน โอ้ยพิมพ์ผิด
หัวหน้าสำนักงานคุ้มครองพลเรือนแห่งรัฐโคลิมาของเม็กซิโกก็เผยนะครับว่าได้ส่งเฮลิคอปเตอร์ออกบินลาดตระเวนเพื่อเฝ้าดูสถานการณ์และปฏิกิริยาของภูเขาไฟโคลิมาซึ่งอยู่ทางตะวันตกของเม็กซิโกอย่างใกล้ชิดครับ
ARM ทีม ไทย ARM ทีมไทย โอเคเขาจะได้รู้ว่าพวกเราเป็นคนไทยไงครับ
หลังจากเกิดการปะทุรุนแรงอีกครั้งเมื่อคืนที่ผ่านมาพ่นเถ้าถ่านกลุ่มควันขึ้นสู่ท้องฟ้าในระยะทางยาวกว่า 7 กิโลเมตรนอกจากนี้นะครับยังมีหลอมเหลวหรือว่าลาวาพ่นออกมาจากปากปล่องไหลลงสู่พื้นดินเบื้องล่างอย่างต่อเนื่องอีกด้วยครับ
ใช่ไหม ARM เฮ้ย เอ้ยนี่ก็ไทยนี่ ว่าเขามีไทยแลนด์นะครับ ไปนะครับ
ทางการเม็กซิโกก็ได้มีการเตรียมแผนรับมือฉุกเฉินเอาไว้แล้วโดยได้ประกาศให้ประชาชนที่อยู่ในรัศมี 5 กิโลเมตรโดยรอบภูเขาไฟ
โอ้ คิดว่า skin เพื่อนผม ไปเข้ากันเลยครับ เดี๋ยวรอ ARM ก่อน
ให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษและก็เตรียมพร้อมอพยพตลอดเวลาหากมีการประกาศจากเจ้าหน้าที่ทางนี้ภูเขาไฟโคลิมาเกิดการปะทุรุนแรงมาแล้วมากกว่า 40 ครั้งแล้วก็เป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่ทรงพ้ลังมากที่สุดในเม็กซิโกนะครับ
เฮ้ย ARM อยู่ไหนวะ วิซเทอร์ เฮ้ยหวัดดี ป่ะเข้าเลย โอ ยเต็ม เป่งละ เป่งละเต็มแล้ว
คุณผู้ชมติดตามข่าวได้อีกครั้งนะครับในเวลาประมาณ
เข้าไม่ทัน
9:45 น.สำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ
ที่เฮด ใครเรียกเราวะ อ๋อไปหาเขาก่อน เรียกเราใครเรียกเราวะ ARM เปล่า
ธงชาติและเพลงชาติไทย
ARM เปล่า
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
ARM เปล่า
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
จวบ
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
T อ๋ออันนี้เป็นแบบร้องไห้ TG แปลว่าอะไรวะ เดี๋ยวนี้คนใช้ขีด TH เยอะนะครับ ผมก็ยังใช้อ่ะไปดูรายชื่อก่อน ไหนวะ TH นะครับผมก็ยังใช้อ่ะ แต่ผมมีหมายเลข โอ้ นี่ครับคนจะใช้เยอะหน่อย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ มดกัดผม เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์ไอ้ยาเข้ามาแล้วครับ มีไทยไหมวะ
สวัสดีครับผมเวีย ศุกลวัฒน์นะครับ
มาลองพิมพ์ดู
กิจกรรมปั่นจักรยานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่วันอาทิตย์ที่ 16 สิงหาคมนี้
ลองพิมพ์ดูครับ ฮะใครไทย
องค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจักรยานนำขบวน
ผู้ที่ลงทะเบียน 40,000 ท่าน ในกรุงเทพมหานคร
MAN
กับกิจกรรมปั่นจักรยานเทิดพระเกียรติ
อยู่ข้างผม
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ให้นำรหัสลงทะเบียน
MAN
พร้อมบัตรประจำตัวประชาชน ไปแสดงเพื่อรับเสื้อและเข็มกลัดพระราชทานจำนวนจำกัดด้วยตนเอง
อยู่
ในวันที่ 25 และ
ข้างผม
26 กรกฎาคมนี้
MAN อยู่ข้างผม
ที่สนามกีฬากองทัพบก ถนนวิภาวดีรังสิต ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป
สวัสดี
กิจกรรมพิเศษ ชมการแข่งขันฟุตบอล และคอนเสิร์ตจากศิลปิน AF โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด
ผม
ๆ ทั้งสิ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่
ถ่าย ผมถ่าย
www.bikeformom2015.com
คลิป
Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่
ดาวน้อยลูกเจ้าเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตรายจากเจ้าหนุ่มคนนั้น องค์การเอฟของฉันเนี่ยเขาเฟ้นหาผู้หญิงที่มีเสียงแห่งความสุข
ผมไทยนะ
คนที่ได้ที่หนึ่งเขาได้เงินไม่เยอะหรอก
ผมไทยครับ
ได้แค่ล้านเดียวเอง ผู้เข้าประกวดอีกหนึ่งคนนั่นก็คือดาวน้อย ถ้าดาวน้อยหนีไป
ผม
ก็จะไม่ได้ประกวดนะสิ
จะ เอา ลง ทุก
ความรู้จะแตกฉานถ้ารักการอ่านหนังสือนะคะ
ไทยรวม
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดแก้วหน้าม้าค่ะ
ทีม ไหม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อะไร เย่ คุยกันทางแบบคุยกันอะ พิมพ์เอาอะ อาจจะแหลกหน่อย ผมเสือกไม่ได้ VIP ว่ะ แล้วมีคนได้ไหม อีกเลยอีกเลยอีกเลย เอ๊ะ SSR แซ่ เดี๋ยว รวมทีม อาหารนี่ขาดไม่ได้เลย เลงก็เลงก็เลงก็เลง ใส่ชุดไม่ได้อะ โอเค ใครตีวะ โอ้โอ้ ใครตี มาดิ ขวานน่ะ อ๋อหาเรื่องไอ้นี่ หาเรื่องคนอื่นนี่ไม่มีของก็ยังหาเรื่องคนอื่น อ้าวชิเป้งอ่ะ เสียเป่ง อ่ะ โคตรเบื่อเลยจบคลิปดีกว่า ถีบกับวันแตกไอ้พวกคนไทยเนี่ยมึงฆ่า